การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ออกผลสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด รางวัล ณ ร้านกาชาดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสวนลุมพินีกรุงเทพโดยมีนายเกรียงศักดิ์เครือศรีผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นตัวแทนร่วมออกรางวัล ประกอบด้วยรางวัลที่ หนึ่ง รถยนต์นั่งยี่ห้อ Volvo อี เอ็กซ์ สี่สิบ Ultra Single Motor หนึ่ง รางวัล รางวัลที่ สอง รถยนต์กระบะ ยี่ห้อ Isuzu รุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เอส หนึ่ง รางวัล รางวัลที่ สาม ทองคำแท่งหนัก สาม บาท สาม รางวัล รางวัลที่ สี่ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ยี่ห้อสลิก รุ่นเพ สอง รางวัล รางวัลเลขท้าย สาม ตัว เครื่องทำน้ำแข็ง ความจุ หนึ่งจุดสาม ลิตร จำนวน สี่พัน รางวัล และรางวัลเลขท้าย สอง ตัว พัดลมปรับระดับ สิบสี่ นิ้ว หนึ่งพัน รางวัล สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลติดต่อได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สำนักผู้ช่วยผู้ว่าการโลจิสติกส์และบริการองค์กร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่กรุงเทพ หรือที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต และจังหวัดทุกแห่ง ภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลาราชการ หลังจากพ้นกำหนดแล้วถือว่าสละสิทธิ์ในการรับรางวัล ในปีนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ร่วมออกร้านภายใต้แนวคิด ความสุขทั่วถิ่นไทยใต้ร่มพระบารมี โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง ในการประกวดร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด